ขับรถภาษาอะไรเนี่ย
Poh Natthawut Skidjai แอฟ-ทักษอรพักสุขเจริญประชันบทบาทกันครั้งแรกในละครรักโรแมนติก รักประกาศิต
อารมณ์ที่ทับถมสู่ไง
ค่ะตั้งแต่เรายิงโปรโมทไปนะคะสำหรับละครโรแมนติกเรื่องรักประกาศิตไปเนี่ยนะคะ หลายคนก็รอชมนะคะเพราะคู่นี้เล่นค่ะ
ครับ รอชม นี่ครั้งแรกด้วยนะ
ครั้งแรกด้วยนะคะ น้องแอฟ-ทักษอรกับพี่
ครับ
Poh Natthawut Skidjai วันนี้มาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับคุณแอ
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ
ฟคุณป๋อ
สวัสดี
สวัสดีครับ
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แหม
เอส เอ็ม เอส ในวันนี้เนี่ยนะคะ ก็ให้ร่วมพูดคุยกับทั้งแอฟทั้งป๋อด้วยเนี่ยนะคะ หลายคนก็บอกว่าอวยพรชีวิตคู่
ส่วนใหญ่จะออกในรูปอวยพรวันแต่งงานนะ
เป็นไงคะ
คนนี้คนนี้ก่อนครับ คนนี้ก่อนเลย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่ป๋อตามมาติดๆค่ะ อีกประมาณสองอาทิตย์พี่ป๋อก็ตามมาแล้ว
ใช่ของแอปวันที่เท่าไหร่นะ
ของแอฟสี่ค่ะ ของพี่ป๋อสิบแปดค่ะ
ค่ะ โอ้สมกับละครเรื่องนี้เลยนะ
อ๋อสิบแปด
รักประกาศิต
คือมันจะอบอวลไปด้วยความรักอะครับ ส่วนใหญ่
ค่ะ
<laughs>
ที่หลายคนบอกว่าสงสารน้องแอฟจังเลยอ่ะมาเล่นคู่กับพี่ป๋อเนี่ย
ค่ะ
ทำไมครับ
นั่นน่ะสิพี่ก็ถามเขานะ
ครับผม
ว่าทำไมบอกโอ้โหเพราะพี่ป๋อดำๆเขาพูดอย่างเงี้ย
คือเรื่องนี้แอฟจะได้ขาววิ้งเป็นพิเศษ เพราะว่าไฟจะเพิ่มนิดนึง นิดเดียว นิดเดียว
แต่มันเข้ากับบทไม่ใช่เหรอพี่ป๋อเพราะว่าเราต้องทำงานกลางแดดใช่ไหมฮะเจ้าของ
เออ
คือผมเป็นคนสมจริงสมจังครับ
ไร่ใช่ไหมฮะ
ผมเล่นเรื่องไหนเนี่ยผมจะต้องเป็นแบบนั้น
อ่า ค่ะ
ผมต้องไปตากแดดอยู่เป็นเดือนเลยนะครับ กว่าผมจะได้ผิวตรงนี้มาแล้วก็มาเล่นเป็นพ่อเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
พ่อเลี้ยงที่ไหนผิวขาวไม่มีครับตามต่างจังหวัดลองไปหาดูนะฮะ
ไม่มีนะ
ต้องผิวอย่างนี้
ผิวอย่างนั้นเลยนะคะแล้วนี่ก็มาในชุดของภูชิตนริศราเลยทีเดียว
ครับผม
ค่ะ
นะคะก็คือว่าทั้งเรื่องเนี่ยจะอยู่ในไร่เลยแล้วก็สวมบูทกันอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
เป็นชุดที่เราชอบมาก
ตอน ตอนใส่ไม่เท่าไหร่แต่ตอนถอดอะยากมากเลยครับ เพราะมันจะเหนียวเหนียวไงฮะเหงื่อออกทั้งวันอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะเห็นบอกว่าสำหรับบทภูชิตนริศราเนี่ยนะคะป้าแจ๋วเนี่ยซึ่งผู้กำกับเนี่ยนะคะก็ตีความใหม่เลย
พอ อืม
จะไม่เหมือนกับในอดีตที่เราเคยดูมานะเป็นยัง
ครับ
ค่ะ
ไงคะ
อืม
ก็เวอร์ชันนี้ก็จะร่วมสมัยขึ้นค่ะ มีความรักกุ๊กกิ๊กมากขึ้น
ค่ะ
พระเอกจะแอบมีขี้เล่นขี้เล่นขี้เก๊กขี้เก๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูแล้วจะเขิน ไม่รู้คนดูจะยังไงแต่ป้าแจ๋วเขิน
ผมว่าป้าแจ๋วมีความรู้สึกมากกว่าตัวนางเอกเล่นอีกนะฮะ บางทีป้าแจ๋วเนี่ยแกจะใส่อารมณ์เวลาซ้อมกอดเกิดอะไรเนี่ยแกจะ
เวลาซ้อมนี่คือแอฟถอยไป เดี๋ยวป้าแจ๋วร้องให้ก่อน
ป้าแจ๋วจะต้องเล่นเป็นนางเอกแทนตลอดนะครับ
เสมอเสมอ
ต้องเล่น
ค่ะ
ครับผม
เป็นแบบตัวอย่างนะอย่างแอฟเนี่ยคือตัวจริงก็จะแบบน่ารักนิ่มๆเรียบร้อยเนี่ยนะฮะแต่ไปในบทของคุณนิดเนี่ยต้องแบบแข็งรักศักดิ์ศรีใช่ไหมฮะออกไปห้าวๆหน่อยเนี่ย
เออ ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะเราก็ต้องเป็นคนแบบเข้มแข็งสู้กับพระเอกค่ะ
ปรับยากไหม
ไม่งั้นจะโดนเขารังแกอยู่เรื่อยแต่เวลาสู้กันนี่สรุปแล้วเขาแพ้ตลอดนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ปรับไม่ยากครับ ตัวเขาจริงๆเนี่ย
เปล่าแอฟเรียบร้อ
ร้ายร้าย
เอาตัวจริงเลย
ย
ผมต้องบอกคุณผู้ชมครับ ผมไปพูดหลายที่แล้วว่าจริงๆเนี่ยภาพลักษณ์ตรงเนี้ยแต่จริงๆดูถ้าอยากจะรู้ว่าตัวจริงลึกๆแอปเป็นยังไงไปดูในละคร
ดูละครเรื่องนี้เลยนะ
อ๋อใช่เลยเหรอ
จริงๆไม่ต้องทำกันบ้านเลยเป็นแบบนี้ค่ะ
มีอยู่ฉากหนึ่งนะที่แอฟเอาอะไรนะแบบสาดใส่พี่ป๋อเนี่ย
ขี้วัวครับ
แอฟไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ขี้วัว อืมอืมอืม
อือหือไม่ตั้งใจขนาดไม่ตั้งใจซัดไปเต็มหน้าขนาดนี้นะฮะ
แล้วเป็นขี้วัวจริงไหม
ไม่จริงครับของปลอมโอ้โหถ้า แต่ว่าเราถ่ายข้างคอกวัวนะครับเพราะฉะนั้นกลิ่นได้หมด
เออ
อ๋อ
แต่ว่ามันก็มันก็มีอารมณ์แบบแต่ซีนนั้นเป็นเพิ่งเห็นครั้งแรกคือแอปนี่เล่นไม่ได้แล้วพอศาสตร์แอปก็นั่งหัวเราะยืนหัวเราะอย่างเดียวเลย ตลกมาก
ค่ะเรื่องนี้พี่ป๋อร้องเพลงด้วย
ครับ
เพราะไหม
ก็พยายามพยายามร้องในกองไปเรื่อยๆนะฮะจนผู้จัดเขาเห็นว่าเอ้ยร้องได้นี่ก็เลยให้ร้องประกอบ
ค่ะ อ๋อแม่เสียดายไม่มีเวลาพอ
ฮะ เป็นเพลงใหม่เลยไหมฮะพี่ป๋อหรือยังไง
เป็นเพลงเก่าครับที่พี่บุ๋มรัญญาร้องอะครับ
อ่า ค่ะ
ก็เป็นเพลงนี้แหละซึ่งเป็นเป็นเพลงที่เป็นเป็นเพลงประทับใจซึ่งจะอยู่ในละครเหมือนกัน
ค่ะ
คิดว่าได้ฟังแน่นอน
วันพรุ่งนี้นะคะจะออกอากาศเป็นตอนแรกเชิญทั้งคู่เลยนะคะทักทายพูดคุยกับแฟนๆเลยค่ะ
ครับ
เชิญครับพี่แอฟ
ค่ะก็อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับรักประกาศิตนะคะทุกคืนวันพุธพฤหัสค่ะรับรองว่าจะได้ชมภาพสวยๆเรื่องราวความรักอบอุ่นกุ๊กกิ๊ก
อืมแล้วก็ ถ้าชอบก็ตบมือดังๆและชมเยอะๆนะครับ
หรือเข้าไปชมในทวิตเตอร์ของพี่ป๋อ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับนี่ต้องเผื่อเวลาให้ทั้งสองท่านหน่อยเพราะว่าต้องไปถอดบูทนะฮะ
ะ
ค่ะ
ถอดยากนะฮะ
ค่ะ
เราพักสักครู่ครับช่วงหน้าตะลุยกองถ่ายนะครับเรากลับมาชมต้มยำลำซิ่งกันนะครับ